ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกับช่วง Open Box นะครับที่เราทั้งสองคนจะมาเปิดกล่องอุปกรณ์ ไอ ที ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนี่คือ หอยซะเลยนะครับไม่ใช่เหรอโอ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่พระ ไม่ใช่
มันมีมันมีนี่นะ
มันชื่ออะไรครับ
นี่เขาเรียกว่า Fitbit Surge
เซอร์เก้นี่มันนักฟุตบอลแล้วเซิร์ช
โอ้
เอา
ตะโกนซะดังลั่นเลยดูดิ
เอาสักเอาสัก ตกใจอ่าเซิร์ชนะครับ
Surge Surge นะ Surge
คือจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้กระแสอะไรครับ
กระแสการออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอืม whatever device อืม
ปั่นจักรยานบ้างชกมวยบ้างเทควันโดบ้าง
นะครับนะ
อุ้ยอยู่ไหนเอ่ยเปิดมา
นะครับอยู่นี่อ่า
อ๋อใส่อยู่
นะครับก็ชื่อว่าจริงๆเขาบอกว่าเป็นอะไรเป็นเรื่องของ Fitness Super Watch
ครับ อะไรฮะ ซิป Fitness Super Watch โอ้โหทำไมต้องอะไรมีฟิตเนสด้วยมี
ใช่
watch ด้วยอะไรเนี่ย
คือจริงๆก็มีการผสมผสานระหว่าง Fitness Tracker
ครับ ฮะ
กับ Smart Watch รวมกันนี่เขาเลยเป็น
อ๋อ
Fitness Super Watch
อือหือ
ทำหน้าที่อะไรบ้าง
ทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ก็คือสามารถมี จี พี เอส ในตัว
จี พี เอส นี่ไง tracking นะครับ
ในอ่า นะครับแล้วก็ในส่วนของการอะไรครับ
Heart rate
อือหือ
วัดอัตราการเต้นของหัวใจ
แต่หัวใจนะครับ
นะครับแล้วยังมี Smart Watch
ใช่ก็คือการแจ้งในส่วนของข้อมูลข้อความขึ้นมาด้วย
ครบหมดเลยนะครับ
นะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมีหลายอย่าง
หลายอย่าง
นะครับแต่ว่าเซ็นเซอร์ที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของแน่นอน จี พี เอส
จี พีเอส
กับตัววัดในเรื่องของคลื่นหัวใจนะครับ
ครับผม
แล้วก็เรื่องของตัวการวัดระดับความสูง
อ๋อเหรอวัดความสูงเราได้ด้วยเหรอ
อ่า ไม่ใช่ครับแบบว่าเราขึ้นเขาหรืออะไรอ่าการออก
ขึ้นเขาตกใจ
นะครับ
รู้ได้ยังไงใส่ปุ๊บรู้เลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ไม่ไม่ใช่มันต้องกรอง
อ๋อโอเคครับ
อ่า นอกจากนั้นแล้วก็คือในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ง่ายนะครับ
ง่ายนะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าตัวในส่วนของการใช้งานเนี่ยตัวสายเนี่ยก็เป็นเรซิน
ยังไงฮะยังไงฮะ เป็นเรซิน
นะก็
โอ้โห
ใช้งานออกเหมาะกับการออกกำลังกายโดยเฉพาะ
เหงื่อเต็มมือน่ะ
อ่า
อะไรปั๊บปิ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 ๊บนี่
อันนี้เป็นตัวในตัวกันในส่วนของตัวเซนเซอร์
อ๋อที่เช็คเช็คชีพจรเรานะครับ
ใช่ ในส่วนของ heart rate sensor นะครับ
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้ก็มีอะไรครับ
ตัวนี้คือแน่นอนนะฮะที่ชาร์จแบต
ที่ชาร์จแบตนี่ครับเขาจะมีให้มาในในกล่อง
นะครับผม อยู่ในนั้นอยู่ในนั้นครบถ้วน
ในกล่อง แล้วก็จริงๆในกล่องนี้ก็จะให้มาในส่วนของที่ชาร์จแบตแล้วก็ในตัวของ wireless dongle
อ๋อมี wireless ด้วยเหรอฮะอืม
ใช่ครับก็คือว่าใช้กับสามารถใช้กับตัวพวกอุปกรณ์อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ได้ด้วย
ได้ด้วย
ไม่จำเป็นต้องต้องใช้สมาร์ทโฟนอย่างเดียวนะครับก็จะมีในตัว
ครับ มีครบหมดเลยนะฮะอุปกรณ์ตัวนี้
นะครับตรงนี้ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ
อืมหือ
ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับ
ครับ
เหมาะกับการใช้งานมากเพราะว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยง่ายๆแล้วก็ร่วมใช้งานกับพวกแอปของเขาชื่อว่าอะไรแอปเป็น
ครับ
Fitbit นะครับ
Fitbit Surge
อ่า
นะฮะ
ชื่อ Fitbit เลยครับ
Fitbit เลยเหรอ
ใช่ครับจริงๆตัวมี Fitbit เนี่ยเขามีหลายรุ่นแต่รุ่นแต่รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นที่มีหน้าจอ
มีหลายรุ่นใช่ไหมฮะ มีหน้าจอ
คือจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เคยมีในส่วนของเราเคยอ่านข่าวของ Kaspersky ที่เขาบอกแนะนำว่า
ครับครับ
ควรจะใช้ Fitness Tracker ที่มีหน้าจอ
ดีกว่า
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกแฮ็กมีคนอ่า
เราจะไม่รู้อ่าใช่เพราะว่าถ้ามีมีหน้าจอเนี่ยอาจจะแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลย
นะครับ
นะครับ
ในส่วนตรงนี้ก็จะวัดอะไรบ้างนะครับวัดเรื่องก้าวเดิน
เพราะอะไรบ้าง อ๋อนี่ไง
step
step
นะครับซึ่งสามารถใช้เนี่ยบอกอถือนะครับ
ครับผมอูมีสั่นๆด้วยนะ
อ่ามีเข้าข้อความเข้ามาเห็นไหม
ครับผมอือหือจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
สมมติว่าวันนี้ ไม่ใช่ อ่าต้องบอกว่าวัดในส่วนเดินเนี่ย
ครับ
สองพันห หนึ่งร้อยสามสิบเก้าอ่าวันนี้
ครับคุณเดินไปไหนเนี่ย
เดินเดินไปทั่วไปนะฮะเรื่องของการอัตราการเต้นของหัวใจนะครับเรื่องของระยะทางด้วยเห็นไหม
เดินไปทั่วเลยนะ อือหือ หนึ่งจุดสี่กิโล
อ่า เรื่องของการเผาผลาญพลังงาน
พันสามพันสองแล้วเหรอโอ้โห
ใช่ครับ แล้วก็ขึ้นลง
ขึ้นลง
เดินบ่อยนะ
ที่บอกว่าความสูง
นะครับแล้วจริงๆเราสามารถเป็นเหมือนเทรนเนอร์คู่ใจได้ด้วย
ได้ครับ
ก็คือสามารถตั้งค่าว่าต้องการลดน้ำหนักขนาดไหนแล้วระบุเข้าไปว่ากินอาหารอะไรบ้าง
อือหือ เอาตัวล่อเป้ามาเลย
<laughs> ไม่ใช่
เลยเทรนเนอร์นะครับ
นะอีกอันนึงก็คือต้องบอกว่าในส่วนของที่สิ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้ทำไมถึงแตกต่างกับ
ครับ
smart watch ก็คือ
นั่นน่ะสิ
เรื่องของแบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่ครับ
ใช้งานอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเลย
โอ้นะครับ
นะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
อือหือสบาย
สบายๆนะครับ เรียกว่าต้องบอกว่าถ้าเกิดกำลังหาตัว wearable device ที่ออกมาครบครันนะ
ครับ
เหมาะกับการใช้งานตัวนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับ
ครับผม
Fitbit Surge นะครับ
เห็นบอกว่าจะแจกด้วยนี่
ใช่วันนี้นะครับ
ครับ
ใครที่คอมเมนต์ถูกใจเรานะครับก็รับไปเลยครับตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยเอส เอ็ม เอส กันมานะครับผมโอ้โหก็เดี๋ยวมีรายละเอียดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ให้ดูกันและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ At Inbox นะครับเรานำเสนอข่าวสาร ไอ ที Application รวมทั้งอุปกรณ์ ไอ ที เช่นนี้นะครับติดตามเราได้ที่แฟนเพจที่อยู่ด้านล่างนี้ตลอดเวลาเลยครับ
อย่าลืมนะครับร่วมสนุกกับเราในการส่ง เอส เอส มานะครับแค่คอมเมนต์โดนใจนะครับว่าชอบช่วงไหนหรือชอบอะไรของเราในการเรานะครับ
ครับ สนใจ ครับ
เตรียมรับไปเลยครับ
ตัวนี้เลย
Fitbit Surge นะครับ
โอ้โห
แล้วก็มีรางวัลอย่างอื่นอีกเราติดตามด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แจกเลยเนี่ย